วันนี้เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ น้องซอนย่าออกจากโรงพยาบาลค่ะ จะไปพบพี่ซันดราแล้วค่ะ แอนฝากซันดราไว้กับคุณตาทูเบิร์ตแล้วก็คุณยายดานะคะ เป็นเวลาทั้งหมดสี่คืนค่ะ วันนี้เราจะมารับน้องซันดรากลับบ้านแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ซันดรากับซอนย่าจะได้เจอกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าน้องซันดราจะตื่นเต้นกันไหม น้องซันดราอยู่ชั้นบนค่ะยังไม่รู้นะคะว่าพ่อกับแม่มาถึงแล้วค่ะ เดินลงมาจากบันไดแล้วค่ะ เขินเขินที่แอนไม่เปิดเสียงนะเพราะว่าที่บ้านนะคะเปิดเพลงเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะคะ มาถึงก็เขินน้องก่อนเลยค่ะ พูดตลอดเลยค่ะว่าน้องตัวเล็กนิดเดียวเอง แกเขินน้องก็เลยวิ่งมากอดแม่ค่ะ โอ้ไม่ได้เจอหลายวันคิดถึงจังเลย พอดีแม่ผ่าคลอดนะคะ ก็เลยไม่สามารถจะอุ้มลูกได้ค่ะ ยายดาถามว่าจะอุ้มน้องไหม ถ้าอยากจะอุ้มน้องต้องไปล้างมือนะ นี่แหละนะพี่สาวกำลังเห่อน้องอะต้องไปล้างมือแล้วนะคะ ไปเลยลูก เห็นไหมคะด้วยความที่อยากจะอุ้มน้องโอ้ยรีบไปล้างมือเพราะตอนนั้นนะคะ มีโควิดระบาดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทุกครั้งก็จะต้องล้างมือตลอดเลยค่ะ เอ็นดูพี่สาวค่ะด้วยความที่อยากจะอุ้มน้องโอ้รีบไปล้างมือเช็ดมือให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็วิ่งมาหาน้องเลย มีเดินมาบอกป๊าป๊าค่ะว่า ไปช่วยเอาน้องออกหน่อยจะได้อุ้มได้ค่ะ
กูกูมาฮอดวางบ่ายหนึ่งน่ะ
อืม
เออเอาอยู่ซั่นได้เด้อมื้อนี้เออซั่นดอกอืม
ให้มาดูน้องเร็ว ระวังล้ม
จังไดล่ะ ใส่ผ้าห่มผ้าห่มอยู่ซั่นไหนใส่อยู่ซั่นไหน
ก็เลยเอาไหมอืม ไม่แต่สัก เอานับให้น้องหน่อย
ปาดอีขึ้นดึงหน่อย
Ja, kan du ha den?
Nej.
เอ้ย
Men jag var liten.
ตายไปให้มันเบิ่ง
Ja, hon behöver inte den nu när hon
มันเค ยเห็นน้อง
อื
sover. När hon blir sen vaknar och
ม
สิฮักน้องอยู่เด้
blir ledsen kan hon få den.
อันเน็ตภาษีตีแค่นั้น
Mm.
เบิดซักให้เบิดมื้อวานซักผ้ากับพ่อใหญ่อะล่ะสนามมานั่งอยู่ล่ะมาตั้งนะ
อืม อืม เล่นน้องกันข้างนึง
ตั้งไง ว่านั่งก็นั่งจ่อมาซะเพิ่นเอาเด็กมาสิไตอะเด็ก
อืม คุณวิน
Pappa, det är lite blod där ja.
เฮสู้พา ส นั่นนะมัน นั่ง
Här mamma, här får din kudde.
สนามมันเฮอน้องเอ้อ
อืมดีใจ
มันดีใจได้น้องแล้วมันฮักน้องแล้วมึงล่ะเนี่ยมันเป็นใหญ่คนแล้วเด้ จับน้องมันซอกกูเมื่อวานนี่เอ้ย
อืม ตึ๊ดตึ๊ดน้องยัง
เอาสิเล่นน้ำน้อง
ตึ๊ดตึ๊ดน้องยังสนะ
สิป้อนข้าวน้อง นี่เป็นได้น้อง
Hon har gått ner tre hekto, de vägde henne nu.
เป็นหนาเฮือน้องเด้อ
Ja, det gör de alltid.
Ja.
ไปเบิ่งเฮียนมานี่อีอ้วน
อืม
Jag vet Niklas, han vägde.
มานี่
ในที่สุดก็ได้อุ้มน้องแล้วนะคะ แต่คอน้องยังไม่แข็งค่ะ ก็เลยต้องให้ยายดาช่วย